การที่เราผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากอกุศลมูล อย่างเช่นเราเองอยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้ก็แสดงว่าเรามีความโลภเหตุปัจจัยของการที่เราไปละเมิดศีลอยากจะได้นู่นได้นี่เป็นเพราะความโลภอยากจะไปทำร้ายอยากไปด่าเขาเหตุปัจจัยก็เพราะว่าความโกรธเกิดโทสะเกิดการกระทบกระทั่งเกิดพยาบาทนี่คือเหตุปัจจัยที่ทำให้เราต้องไปละเมิดศีลหรือไม่ก็สยบติดอยู่คือมีความหลงหลงในสิ่งใดก็ไปเบียดเบียนเขาในสิ่งนั้นอย่างเช่นชอบอะไรใครมาทำของเราแตกหักไม่ได้ทำของเราพังไม่ได้โกรธเกลียดไปเบียดเบียนไปทำร้ายเขาหรืออาจจะไม่ชอบหน้าเขาก็ไปคิดไม่ดีกับเขาอย่างนี้แต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าเราเองมีศีลเนี่ยทุกอย่างดีหมดเลยคนที่มีศีลเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจได้คือรูปที่ตาเห็นก็สามารถที่จะพิจารณาได้หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสหรือแม้แต่ใจนึกคิดก็มีสติมีสัมปชัญญะคือไม่เพลินไปกับอารมณ์นั้นไม่เพลินไปกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์หรือไม่ยินดีไม่ยินร้ายในสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ได้ไปรับรู้ผ่านวิญญาณการที่มีสติสัมปชัญญะผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบเนี้ยจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้การกระทำทางกายก็สุจริตการกระทำทางวาจาก็สุจริตใจก็สุจริตกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยบริบูรณ์เพราะฉะนั้นเมื่อมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่มันบริบูรณ์มันเป็นปกติมันสุจริตนั่นแหละคือพึ่งตนพึ่งธรรมเป็นสภาวะที่อยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันสามารถที่จะปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ได้ก็เกิดปัญญาที่มีสติที่รู้สัจจะความจริงได้อยู่อุเบกขาได้แต่เป็นอุเบกขาที่ประกอบไปด้วยปัญญาคืออุเบกขาเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ถ้าไม่มีเรื่องที่จะพอให้ยินดียินร้ายคือเป็นเรื่องที่ไม่พอใจหรือไม่ชอบเราก็เฉยๆความเฉยแบบเนี้ยจะประกอบไปด้วยอวิชชาคือความไม่รู้สัจจะความจริงแต่ในอุเบกขาที่เป็นความเฉยที่ประกอบไปด้วยปัญญาประกอบไปด้วยญาณความรู้เนี่ยเป็นอุเบกขาที่เกิดจากสมาธิเป็นจิตที่ตั้งมั่นเหมือนในขณะที่คุณผู้ชมฟังธรรมอยู่นี้มีสติประกอบไปด้วยมีจิตที่ตั้งมั่นที่จะฟังธรรมการที่ฟังธรรมมีจิตตั้งมั่นเนี่ยนิวรณ์ห้าจะดับไปก็จะได้สมาธิที่เป็นสมาธิที่ประกอบไปด้วยความรู้คือสมาธิที่เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ในจิตที่ตั้งมั่นนี้แหละไม่มีความยินดียินร้ายเนี่ยจะเรียกว่าอุเบกขาจิตอยู่อุเบกขาแต่ประกอบไปด้วยความรู้ฟังเสียงเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่างแต่จิตเนี่ยนิ่งไม่ออกไปไหนเลยไม่วอกแวกไปทางไหนเลยนี่แหละเป็นอุเบกขาที่รู้สัจจะความจริงฟังอะไรก็ได้ยินเข้าใจรู้สัจจะความจริงว่าทุกอย่างมันเกิดดับอุเบกขา แบบเนี้ยเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์อยากให้เราเนี่ยปฏิบัติถึงแต่อุเบกขาโดยความที่ไม่รู้สัจจะแบบเนี้ยที่เราใช้ชีวิตโดยทั่วๆไปไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันนั้นเป็นอุเบกขาที่เรามีกันอยู่ทุกคนแต่เป็นอุเบกขาที่ประกอบไปด้วยอวิชชาความไม่รู้สัจจะความจริงเพราะว่าอุเบกขาที่ประกอบไปด้วยอวิชชาแบบนี้ที่เรามีอยู่มันดับได้มันตั้งอยู่ไม่ได้นานแต่อุเบกขาที่ประกอบไปด้วยสมาธิจิตตั้งมั่นอุเบกขาสัมโพชฌงค์เนี่ยเป็นสภาวะที่ประกอบไปด้วยญาณปัญญาแสงสว่างสามารถที่จะรู้สัจธรรมความจริงเห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดดับรู้อริยสัจสี่ได้ฉะนั้นถ้าเรามีศีลเนี่ยเป็นฐานทำให้จิตตั้งมั่นทำให้ความยินดียินร้ายหรืออกุศลต่างๆเนี่ยหรือกามเนี่ยมันละไปมันหายไปเพราะฉะนั้นในสภาวะเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญาที่รู้สัจจะตามที่เป็นจริงได้แต่ทีนี้การที่จะมีศีลอย่างว่าก็ต้องทำตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยให้สำรวมถ้าตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่สำรวมยากที่จะทำให้เกิดศีลได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาจะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้รักษาศีลได้เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รักษาศีลพระพุทธองค์จึงบอกว่าถ้าศีลไม่ดีจะมีความร้อนใจเมื่อมีความร้อนใจไม่มีความประโมทแน่นอนความประโมทไม่เกิดปิติไม่เกิดปัสสัทธิความสงบกายสงบใจไม่เกิดเมื่อไม่มีความสงบกายสงบใจจะไม่มีความสุขภายในสมาธิก็ไม่เกิดปัญญาไม่เกิดอย่าว่าแต่ปัญญาเลยสภาวะที่จะนำพาไปสู่ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไม่มีก็จะเป็นราคะเป็นนันทิเป็นตัณหาอยู่ตลอดเวลาคือติดอกติดใจกำหนัดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่ตลอดเวลาแต่กลับกันถ้าศีลบริบูรณ์ดีความร้อนใจไม่มีความประโมทจะเกิดปิติจะเกิดความสงบกายสงบใจจะเกิดภายในก็จะมีความสุขจิตก็จะตั้งมั่นปัญญาก็เกิดนำพาไปสู่นิพพิทาความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับนันทิดับตัณหาได้นำพาไปสู่ความหลุดพ้นจากกิเลสได้นี่แหละคือเป้าหมายที่เราเองพยายามที่จะปฏิบัติเพราะนั้นถ้าเรามีความร้อนใจเราก็ต้องมีจิตใจหรือกายวาจาที่มันไปละเมิดในเรื่องของศีลที่มันไม่บริบูรณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นกลับมาสำรวมอยู่กับปัจจุบันด้วยการกระทำอย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสโดยปฏิบัติเป็นลำดับคบหาเพื่อนดีฟังธรรมมีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวมีความแยบคายมีโยนิโสมนสิการมีสติสัมปชัญญะแล้วหมั่นสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็จะสุจริตคือศีลก็จะบริบูรณ์ได้ก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับกายเวทนาจิตธรรมได้อยู่กับสติปัฏฐานสี่ได้เป็นเหตุปัจจัยทำให้ได้สัมโพชฌงค์เกิดวิชชาวิมุตติได้เกิดความรู้สัจจะความจริงได้หลุดพ้นจากกิเลสได้ถึงแม้ว่าจะเป็นการหลุดพ้นโดยเป็นวิมุตติอันเกิดแต่สมัยก็เป็นสิ่งที่ดีคือหลุดพ้นจากกิเลสได้บางครั้งบางคราวดีกว่าไม่หลุดพ้นเลย